สวัสดีจ้ายายโอกลับมาแล้วเลยจ้าเด้อมื้อนี้ยายโอสิมาเฮ็ดเมนู ก่อนเฮ็ดเมนูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ยายโอนำเด้อจ้าเด้อกดกระดิ่งติงติงนำเด้อจ้าเด้อ เอานิ้วโป้งพร้อมปกปกจ้า อ่านเครื่องปรุงก็บ่มีหยังค่ะ หมูค่ะ หมูบดจ้ะ หมูบด แล้วก็นี่ก็ ค่ะ ก็มีเส้น ร้อน มีกะหล่ำ มีแครอทมีถั่วงอกจ้ะ เราจะเอามาผัดใส่กันค่ะ เฮ็ดเปิดไฟเลยเนาะจ้ะเนาะขั้นตอน เราก็เปิดไฟเลยจ้ะเราก็สิได้ผัดจ้ะ เครื่องปรุงก็มีชูรส รสดีจ้ากะน้ำตาลค่ะ พริกไทยจ้ะ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ น้ำมันหอย น้ำมันนี่ก็ใส่ไปแล้วจ้ะ ทีนี้เราก็สิผัดเนาะจ้ะเนาะ เราก็เอาหมูใส่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยน้ำมันใส่น้ำมันไปแล้วจ้ะ เราก็เอาหมูใส่ผัดให้มันนั่นก่อน หอมผัดหมูก่อนเนาะ หมูสุกแล้วจ้ะ ทีนี้เราก็สิได้ใส่ เส้นลงไปค่ะ ใส่เส้นร้อนลงไป ใส่แครอทค่ะ แครอทลงไปค่ะ มาผัดใส่กันจ้ะ ใส่กะหล่ำค่ะ ใส่ถั่วงอก นี่เขาก็มาใส่เครื่องนะจ๊ะเนาะ ใส่ชูรสจ้ะ ชูรส ใส่รสดีค่ะ ใส่น้ำตาลเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลเนาะ รสชาติจะได้เข้มข้น เราก็ใส่พริกไทยน้ำจ้ะพริกไทย ใส่หลายๆจึงแซ่บซอสปรุงรสค่ะ เราก็ใส่น้ำมันหอยจักหน่อยค่ะ น้ำมันหอยจักหน่อย ทีนี้เราก็คนให้เข้ากันเนาะ ให้ผักมันสุกเราสิได้ไปห่อค่ะ ชิมเบิ่งก่อนพี่น้องว่า รสชาติก็มันจืดอยู่ นี่ผัดเสร็จแล้วจ้ะสุกแล้ว ใส่เปาะเปี๊ยะค่ะ เราก็สิได้ไปห่อค่ะที่นี่ สุกแล้วพอดีแล้วจ้ะปิดไฟเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะหน้าตาก็สิเป็นแบบนี้แหละจ้ะใส่เปาะเปี๊ยะสด อันนี้ก็เฮาก็สิห่อแล้วเนาะค่ะ ใบปอเปี๊ยะเฮาก็แช่น้ำไว้จ้ะ ก็สิลองห่อเบิ่งเดี๋ยวยายโอสิลองห่อเบิ่งเนาะค่ะเนาะเฮาสิเป็นจั่งใดเนาะ โอก็บ่เคยเฮ็ดดอกจ้ะ อยากเฮ็ดอยากกินก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งมันมีใบปอเปี๊ยะอยู่แล้ว จ้ะ เอาข้างมันเข้าก่อน ก็ตกสิห่อยากจักหน่อยล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่แม่นปอเปี๊ยะอันที่เฮาทอดเนาะปอเปี๊ยะ อันนั้นอันนี้มันเป็นปอเฮาเอา เฮ็ดปอเปี๊ยะสดจ้ะ ห่อแล้วก็สิได้แบบนี้ล่ะจ้ะ เป็นจั่งซี้แล้วก็สิเฮ็ดเฮาก็สิเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะค่ะเนาะที่นี่เนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวยายโอสิห่อปอเปี๊ยะต่อก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายโอด้วยเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้ากดกระดิ่งให้นำเด้อจ้ะเด้อ